น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปชมน้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นแลนด์มาร์กอีกหม่องหนึ่งของบึงกาฬนะคะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาตินะคะ ก็ต้องนั่งเรือกันไปประมาณจัก 10 ถึง 15 นาทีค่ะ บรรยากาศข้างๆ นะคะ ก็มีเรือสวนไปสวนมาค่ะ ข้างๆ เป็นป่าธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์ค่ะ จังหวัดบึงกาฬ ถือได้ว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่แบบยังสมบูรณ์อยู่นะคะ
Wow.
น้ำก็ใสๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกค่ะ ต้องใส่ชูชีพเนาะค่ะ เวลาลงเรือ แต่รู้สึกว่าคณะที่ไปเนี่ยจะบ่มีไผใส่กันเลยนะคะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใช้เวลาอยู่บ่โดนค่ะ ก็มาถึงท่าจอดเรือค่ะ ขอถ่ายน้ำตกก่อน ที่น้ำตกไหลลงมาเนี่ยค่ะ สวยๆ ทางขึ้นก็จะชันนิดนึงค่ะ ไผข้อเข่าบ่ดีก็สงสัยได้นั่งพักค่ะ วิถีของครีเอเตอร์มือใหม่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ย่างไป เพิ่นก็ถ่ายวิวไปแล้วค่ะ นี่ คุณครูค่ะ ไปนำกัน ไปต่อค่ะ ย่างขึ้นไปก็ประมาณสัก 500 เมตรค่ะ ก็เจอธารหินธรรมชาติค่ะ เป็นเหมือนกับเป็นหินทรายค่ะ น้ำไหล ถ้า
Wow.
ฝนตกคักๆ น่าจะไหลน้ำซึมนะคะ ป้ายบอกแนะนำการแต่งกายที่เหมาะสม สำหรับไผจะมาเล่นน้ำก็ให้แต่งชุดสำหรับเหมาะกับการเล่นน้ำมาเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนบ่มีห้องน้ำห้องท่านะคะ เข้าห้องนงห้องน้ำก็ต้องเข้าให้เรียบร้อยก่อน ก่อนขึ้นมานะคะ ก็พอมาผ่านจุดนี้ก็จะมาเจอพะลานหินค่ะ ก็เป็นจุดน้ำตกจุดแรกที่เห็นนะคะ มาจุดนี้ก็ประทับใจแล้วค่ะพี่น้อง เป็นธารน้ำตกค่ะที่ไหลลงมาค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็บ่ทัน นักท่องเที่ยวก็บ่ได้เข้าลงเล่นนะคะ เหมือนกับว่าบ่ได้อนุญาตให้เล่น หรือว่าเป็นช่วงที่แบบน้ำกำลังมานะคะ เจ้าหน้าที่ก็บ่ได้ว่าให้เล่นตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานถ้ำพระเนาะค่ะ เห็นไกลๆ นู้นทางนู้นค่ะ จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ อยู่หน้าผา ถ่ายสโลโมชั่นจักหน่อยค่ะ ให้ได้ฟีลแบบสายน้ำแบบเย็นๆ ค่ะ มื้อไปโชคดีคักค่ะพี่น้อง บ่มีแดดค่ะ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เหมาะสำหรับการเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง แต่เสียดายแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย วันนั้นของเดือนพอดีพอดี โอ้ย เสียดายคักค่ะ ต้องมาอีกรอบสองแน่นอนค่ะพี่น้อง ลานนี้ถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับจะมีจุดกางเต็นท์หรือว่าจุดนั่งปิกนิกสำหรับไผที่มาเป็นครอบครัวนำเด้ค่ะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ มีเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่ามีลูกหลานก็ไปนั่งปิกนิก ก็มีหม่องเล่นน้ำ ซึ่งก็บ่เลิกปานใดค่ะ เล่นน้ำได้สบายเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ย่างขึ้นมาอีกจักหน่อยค่ะ ก็จะเจอชั้นน้ำตกที่แบบเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยค่ะ สวยที่สุดของน้ำตกถ้ำพระนะคะ ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็สิมาถ่ายรูป มาเล่นน้ำกันตรงนี้หลายค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นลานจุดถ่ายรูป จุดขายของน้ำตกถ้ำพระนะคะ ลงไปก็จะเป็นพะลานหินค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ แล้วก็คอยดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ ให้บริการ นอกจากจะชมความงามของน้ำตกแล้วค่ะ ระหว่างทางก็จะมีดอกไม้สวยๆ ค่ะ ดอกไม้ป่าให้เฮาได้ถ่ายลงถ่ายรูป เก็บเป็นคอนเทนต์ไว้ในสต็อกของวิดีโอนะคะ ถ้าไผไปบึงกาฬก็แนะนำค่ะ น้ำตกถ้ำพระเนาะค่ะ ก่อนกลับค่ะ สมาชิกค่ะ คณะก็ลงเรือกลับกันแล้วค่ะ มีการแบ่งบงบ๊ายบายเจ้าหน้าที่นะคะ จากนั้นก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่จะพาไปชมก็คือภูผาสิงห์นะคะ หรือว่าจุดที่เป็นแลนด์มาร์คอีกหม่องหนึ่งของบึงกาฬก็คือ เขาหรือว่าหินสามวาฬนะคะ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปต่อไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ